ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะบ้านแอดฝนตกตกแห้งตกโดนนะคะ โดนพอสมควรค่ะท่านผู้ชมค่ะ โดนพอสมควร เดี๋ยวคลิปนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง ล็อกวันพุธกับเขาท่านผู้ชมขานี่ ล็อกวันพุธ เขาที่10เนาะค่ะเนาะ เขาที่10สำหรับงวดนี้ล็อกวันศุกร์ มี88 04 71 11 87 68 64 70 10 48 41 13 7 6 7 4 7 6 3 8 3เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเลือกเอา แคปหน้าจอไว้ถ้าเปรียบเทียบกับอย่างอื่น แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไป แอดใจมึง แนวทางตัวเลข ที่แยกบนล่างเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็น10บนอันนี้เป็นหน่วยบนนะคะ10บนหน่วยบนถามว่ามันมาตรงบอนะคะตั้งแต่งวดแรกเลยงวดที่ออก172 115 1155ปรากฏว่าเข่าอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ5กับ5นะคะ ข้างนี้หลัก10กับมาหาข้างนี้หลักหน่วยกับมาหา งวดที่สอง งวดที่สองเก้า หลักหน่วยบ่เข่า เข่าแต่หลัก10เนาะค่ะเนาะเข่าแต่หลัก10เข่าแต่หลัก10สำหรับงวดวันที่15งวดวันที่15เข่า02นะคะ10บนก็คือ0หน่วยบนก็คือ2นะคะ วันที่17วันที่17 10บนก็คือ1หน่วยบนก็คือ7นะคะเข่า วันจันทร์ที่20หน่วยบนคือ0เฮ้ย หน่วยบนคือ1โมแมนท่านผู้ชมค่ะ อ๋อเขาไผเขามั่น อันนี้เขา10 เข้าหน่วยล่าง เข้าหน่วยล่างก็10ล่าง อันนี้เข้าหน่วยบน อันนี้เข้าจริง เอาอันนี้เข้าจริง ตัวนี้ถือว่าพลาดเนาะค่ะเนาะ ถือว่าพลาด ต่อมางวดเมื่อคืนนี้ งวดเมื่อคืนนี้เข้าจริง 1หลัก10บน 0หลักหน่วยบน สำหรับงวดนี้ หลัก10บนคือ126หลักหน่วยบนคือ789เราท่านผู้ชมมาเมืองโตชุดเต็มที่แอดเอาให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือชุดเต็ม ชุดเต็มที่แอดเอาลงมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอามือชัดจะเลย อันนี้คือชุดเต็มที่แอดเอาลงมาให้ ชุดเต็มแอดเด่นที่1กับ8เด่นที่1กับ8คือวิ่งรูด1กับ8เลขจับคู่ให้มี82 18 17 19 16 86 11 18ตัวที่แอดเน้นย้ำ ตัวที่มักตัวที่ชอบคือ82กับ86นะคะท่านผู้ชมค่ะ82กับ86 82กับ86 82กับ86เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย เดี๋ยวแอดจะให้ไปเมืองว่าแต้ม ไปคัดตามแต้มพร้อมใบ คัดจากแต้ม มาดูเลยค่ะ อันนี้คือคัดจากแต้มนะคะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวที่แล้ว ตัวเลขแนวทางแต้มบนล่างมี0มี1มี7มี0มี1มี7 0ก็มา37นะคะ0มี37กับ19มา37ส่วน1มี10กับ92มาที่10นะคะถือว่าเข่าบนล่างเนาะค่ะเนาะถือว่าเข่าบนล่าง สำหรับงวดนี้ ได้แต้มบนล่างคือ340 340 3มี03 93เอ้ย94 21 85เอา94 2ตัว94 2ตัวตัดออก 4 มี 04 95 31 แล้วก็ 86 อันนี้คือบวกกันแล้วได้ 4 นะคะ แต้ม 4 ส่วน 0 มี 19 บวกกันได้ 0 73 บวกกันได้ 0 82 บวกกันได้ 0 นะคะ ถามว่ามันตรงกับชุดที่แอดตัดมามีตัวใด มีตัวนี้ มีตัวนี้นะคะ ถ้าคัดตามเลขเด่น 1 กับ 8 ท่านผู้ชมก็เอาตัวนี้ไปนำ 1 กับ 8 นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ถ้าคัดจาก 1 กับ 8 นะคะ ถ้าคัดจากตัวเลข ถ้าคัดจากตัวเลขตัวนี้ 1 2 6 หลัก 10 กับ 7 8 9 เขียนนี่ให้ก่อน 1 2 6 7 8 9 อันนี้เป็นหลัก 10 นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นหลักหน่วย บวกกันออกมาจะได้ 17 18 19 27 28 29 67 68 69 ถามว่าตรงแต้มตัวใด เพราะว่าสูตรนี้มันเข้าดีมาตลอด ตรงแต้มตัวใด 82 86 68 ตัวที่ตรงแต้มนะคะท่านผู้ชมค่ะ 19 มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี 3 ชุด 19 28 82 แล้วก็ 68 86 นี่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปเมืองเลย อันนี้คือชุดที่แอดเคยลงให้มีโชคมาตลอดเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้เข้า 10 ส่วนแต้ม แต้มพึ่งลงให้ แต่ว่าที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ก็เข้านะคะ แต้ม0แต้ม1แต้ม7ปรากฏว่าเข้า3710เที่ยวนี้แต้ม3แต้ม4แต้ม0ตัวเลขที่ชนกันกับสูตรที่มาดีๆ เข้าดีๆ คือ19 28 68 86เน้นอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ เอาสรุปตัวเน้นท่านผู้ชมคะนี่คือสรุปตัวเน้นเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยข้างนี้เป็นแต้ม ทางนี้เป็นชุดที่แอดตัดมานะคะ ตัวเน้นก็คือ82 86 19 82 86 19นะคะไผมักไผชอบก็จัดไผขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางนะคะ เป็นแนวทางในการตัดสินใจ เป็นข้อมูลท่านผู้ชมตัดสินใจนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีโชคมีขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ